สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีทานผู้ชมทุกทท่านพอกับเคยลาคือเกาพ่อแม่พี่น้องมันนี้ก็พอกันในวันที่สิบหกพฤษภาสองพั5พ,พี่น้องเป็นมือเปิดเทอมของเด็กๆเนาะแต่วันขึ้นรถนีบแมน่นสิไปส่งเด็กๆกลับบ้านได้พี่น้องเลยสิพาลุงเทียนไปหามโมเนาะยังบ่ได้กลับพี่น้องเลย ลุงบอสบายสิพลาลุงไปหาหมอแค่เนัดกลับเลยเนาะคันบ๊เปินยังนะพาเด็กๆกลับไปเขาโรงเรียนเลยแต่อันนี้บอสสบายพนะีเนาะก็เลยสิพลาลุงไปหาหมอก่อโ,โชงนี้โอ,โอ้โอูโอโอ้ได้ก็เปินไขนะ่เนาะมือกอนแล้วก็พาป่าไปพาประเทนไปวันนี้ดุงเทนชงเซ่มันติดต่อกันพี่น้องเลย ก็ได้เลื่อนการกลับไทยเนาะตะกี้เพินชิกับเมบื่อวานนี้วันที่สิบห้าบริกรมันชิกับวันทิดฟังเบิงว่าสิเป็นอย่างไรเนาะตอนนี้ยังถาเป็่นอยู่ ไข่เป็นหนาวมืดขึ้นเพื่อนวะตัวหอนมืดขึ้นเลยอากาศเปลี่ยนแปลงสมนีฟ้าใหม่พ้นใหม่ก็เลยเป็นไข่พี่น้องเลยไปยมันชอบนะบ่ลุง ฟ้าพร้อมแล้วกับลุยไปมาฮอดเลยพี่น้องแต่ว่าท่านหมอเพิ่นยังอาบน้ําอยู่เนาะเฮามาแต่เช้าเด้ตอนนี้6:00นนี้ก็คือห้องมออยู่ในมหมบ้าน มากันสองคนพี่น้องกับลุงเนาะอันนี้เขาเจ้าเอิอนว่าคลินิกว่คลินิกว่นี่คือว่าอ่านป้ายนะคลินิกนี่เป็นคลินิกเนาะพี่น้องเนาะ กำลังถานโมเกิ <Okay. S 1> <Okay. S 2> ดขึมาแต่เช้ายังบ่มีคนไข้ท่านโมเป็นกงากำลังสิเล่ มันเป็นน้ำเ้าตากพ่นน้ำเาลุงเนาะเป็นน้ำเ้าตากพ่นน้ำเลยพ่นไม้ผ่าไม้นี่โอ้โมลพิษมันลายาอาม,าาอ,มอากาศก่อนฝนสิตกพัดพอนมันมนี้ฝนตกมันพัดเย็นเอาปรับน้ำบ่ทันใกล้แต่ผู้ใหญ่เอา กินยาเฮาก็บ่ได้แค้ซักยาเฮาก็บ่ได้แค้ก็เซาไว้อันเด็กน้อยเป็นโอ้ยอมเลยเพิ่นสิกินยาได้ผู้ใหญ่ใครแน่หมอบอกแบบใดก็กินยาลงในนี้ก็ได้มา ก็หายทันก็หายมืออื่นเนาะให้ายมือยังดีเนาะดูเนป็นได้ก็้วยได้เมือวันทิดเนาะเพราะว่าดึกน่อยเปิดเทิมนะสามสิบแปดคนไองเลยไข่โอ้ยเนาะ ีใติศักยาผมิเนคะแนนนี้่ดยที่คนในบันเทิงมันอยากจะรุ่งนะเป็นไขวัดเนะ mm. ขขาะเจ็บคอไขวัดพี่น้องไปฝนตกเลยเป็นไขวัดปอดกระดี mm. ยกเวียนคอวัดลงุงคอ โดนข้อมบดีวัดลงคอพี่น้องกอยห้หายมืออื่นเนาะมือหื่นพัจจิได้พาเด็กๆกลับไปเข้าโรงเรียนเดด็็กกยังทำ กิดเพิ่มในฟ้าลูกๆมาแต่เมือเกี่ยวข่า,ขาวว่าไม่สำหรับโอ้โยปีเพิม่เพิ่นกามาอีกปีละสองเถอ,อ <laughs> ดูเป็นอะไรจังหวัดสุรินทร์ท่านหมอเป็นอยู่ในสุรินทร์ เมื่อกีเฮ็ดงานคือเฮ็ดงานธรรมดานี่เลยเป็นลูกจ้างเพิ่นเจ็บเ้อะเจ็บอยู่ลุงแม่ยาแห้งนย่างเศร้าไ้จะเคี้ยมท่านมั้งโดย อยางนู้นทีครับก่อนก่อนจะเศรทีครัก่อนก่อนฝืนยนว่าเพย์หยอกเพย,ย์ยาลงเลยเฝืนย่านเพย์ยาฝืนเบิ้งอาการก่อนเจ้าชีบ์โบไฮเมอร์ปุ๊บปั๊บได้ท่านหมอเพิ่นกันเบิ้งอาการก่อนย่านเพย์าเนะาะเศร้าหนาอทีพี่น้องสรุปก็คือเป็นวัดแะไรพี่น้องไง หัดลงคอบานเ้าอื่นข้อบิดานา่หรือว่าขอ้อแดงยังกวากันไป <c oughs> เป็นจัดยาใหา้และกะ็จัดยาใหา้ <c oughs> แต่ว่าใครก็คืนสูงตื่นิวสามสิแปดครึ่ง เพราะว่ากินยาลัดไว้กินยาตันเสือขาเสือลัดไวถ้าเมือนอาการพี่น้องแล้วก็ถ้ายา ชาเจ็บแล้วลุงยังเจ็บอยู่มันเรื่มยาเริ่มไปเลยยาเริ่มคลายเริ่มขยายตัวทั่วร่างกายเมื่อก็นอนพักผ่อน พี่น้องนี่พี่น้องนี่ยาต้นกระบุงเลยครับยาไล่น้ำนงเนาะโอหอันนี้เพิ่นว่าต้นได้ลังละหนึ่งเม็ดเช้าแรงเช่าเที่ยงแรงเช้าเที่ยงแรงบ่แเลยมีตัวเช้ากับแรงน้ำเนาะมีลังอาหารใช่ไหมโดยเพิ่นว่าลังอาหารลังอาหารเนาะเพิ่นไม้ไว้เนาะใช่นี่เช้าเย็นโดยนี่เช้าเย็นอันนี้ก็เช้า อันนี้เช hmm ้าเย็นเนาะหลังอาหารนึงตัวนี้สิเป็นเช้าเที่ยงแรงเลยอันนี้หลังอาหารตัวนี้ก็ได้เช้าเที่ยงเลย2เม็ดเลยตัวนี้ตัวนั้นด้สีเขียวๆเนาะาตัวเนั้นดตัวนี้ก็2เม็ดอ๋อเถือคือกันเนาะครับหลังอาหารเช้าสวยแรงตัวนี้เราฉีดแล้วก็กินแต่ตอนเที่ยงเพิ่นว่าบ่เาีเลยเนาะครับเาีแล้วก็กินแต่ตอนเที่ยงเาแล้วก็มียาอมเพาะ พี่น้องเมื่อวันนี้เศร้าแล้วขอบคุณขอบคุณทุกคนทีท่ติดตามรับชมพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเด้อบอกกันไหมสบายดีค,ครับ